แต่ขนาดตัวนี้ไม่น่า
ดูงี้กลัวแมงใหญ่มากเลย
มาดูวัยรุ่นพุพโลกันครับเสาร์อาทิตย์เขาทำอะไรกัน โอ้โหกำลังดูกวาง
อ๋อแมงโอเพนเหรอ
โอ้โห งานเปิดเมืองไตปีนี้ต้องเข้าประกวดซะแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหมพี่โป้
อื
ตรงนี้ใช่ไหมพี่โป้
ม
อายุไม่น่าถึงครับ
อายุไม่ถึงเหรอ
มันน่าจะตาย
กวางหรือว่าใคร
กวาง
กว่างครับ
อันนี้
มันน่าจะตายก่อนครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
อายุมันสั้นครับ
เออ
อยู่ได้แค่ 5 ปี
อัน นี้คือเราต้องเลี้ยงไว้นานเท่าไหร่คะ
4 ปีมั้ง
อันนี้พร้อมชนแล้วครับแต่ว่า
พร้อมชนแล้ว
ต้องเอาไปอัดน้ำอ้อยอีกทีนึง
โอ้โห ผู้เชี่ยวชาญ
แต่ไม่มีน้ำอ้อยแล้วไง
เลย
ผู้เชี่ยวชาญไปซื้อมา
ที่ฉันนั่นก็คือครูตอบของที่ครูโปนแห่
นี่ไงครับ เวลาว่างของเด็กๆค่ะ
นี่แมง
เลี้ยงกวาง
บูโมครับ
วัยรุ่นพุพโล กำลังเติบโต มีสาวน้อยอีกคนนึงทำเป็นไหมน่ะ ทำเป็นไหมคะ ทำเป็นไหมคะ
ตัว
เมื่
เอาไว้เลย
บัง
อกี้เราพูดกันว่ายังไงคะ
เอาไว้
ฮะ
เอาไว้
โอ้โห ดูตัวเล็กที่สุด เสียงใหญ่ที่สุด
นี่แหละ
โอ้สวยนะเนี่ย
แต่ละตัว
นี่เลยซ้ายนี่
อันนี้รุ่นโอเพนดูทรงแล้วไม่น่ามีคู่ลงอ่ะ
อือหือ ผู้เชี่ยวชาญของจริง
ขอยืมไม้หน่อยดิ
ขาด ขาดครับ
ยืมไม้หน่อย
อันนี้เวลาถ้าสมมติว่าเราเข้าประกวดเขาดูอะไรบ้างอะ
มันกระตุกมันโดนมดกัดอ่ะ ยืมไม้หน่อยดิ
เขาดู
มันกระตุก
ขนาดตัว
ขนาด
มันโดนมดกัดอ่ะ
แล้วก็
ฮะ
ความยาวครับ
โดนมดกัดนะ
ความยาวของอะไรเอ่ย
แต่เป็นนึง
ความยาว
ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวกูเลี้ยงให้
วัดตั้งแต่ปลายเขาถึงตรงก้นมันครับ
กูให้กูเลี้ยงให้
อืม
มึงเที่ยวอ่ะ
แล้วความใหญ่นี้วัดตั้งแต่ช่วงปีกฝั่งซ้ายถึงฝั่งขวาครับ
ไม่ใช่นี่ขายาวใช่ไหม
อืม กิจกรรมของเด็กๆค่ะ
มึงลองเอามือเข้าไปดิ
เราไม่คิดจะเปลี่ยนอ้อยให้มันบ้างเหรอ
วัยรุ่นพันล้าน
ลองเปิดดูสักสองสามตัวเปลี่ยน